อ้าวแล้วครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับรายการ The namefik ใช่เฮียแม่งเกือบหลุดละโอเค สวัสดีนะครับเราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Strike
เออ
เห็นว่าเห็นมันขึ้นมาหน้า feed ก็เลยไม่รู้จะเล่นอะไรพอดีก็เลยเข้ามาแม่งเลยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ NewbieDew ครับผม
ใช่ วันนี้เราก็อยู่กับ ครับอยู่ในวิดีโอครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ก่อนเลยนะครับก่อนจะไปดูอยู่นี้ ถ้ามึงไม่กดไม่ให้ดูนะ โอเคเราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับไป
ใช่ โอเค
เฮ้ยมึงอยู่ที่ไหนวะ
เนี่ยกูอยู่สีเอ้ยสีเดียวกันว่ะ
เอาไปเยี่ยน มัน free for ไม่มัน free for
อ๋อเหรออ๋อ
แต่
เอ้าทีเดียวตายเลยเหรอเอาทีเดียวตายเลยเหรอ
ยิงกัน ทุกคน บอกแล้วมัน มันเหมือน laser tag เกมเหี้ยเนี่ย
เหี้ยมัน
ตายแล้วกู
กูแพ้มันง่ายยังวะ กูเสียวเดเฮ้ยไอ้เหี้ยกูตายโคตรง่ายเฮ้ยทำไมมันเล่นยากจังวะ
เห็นแบบกู เล่นง่าย เดี๋ยว
ไม่เว้ยพอมันยิงทีเดียวมันตายเลยอะ
ไม่เอ้ยเหี้ย ก็มึงต้องชิงยิงมันก่อนไง มึงเคยเล่นเกมแบบนี้เหรอ
ใครอยู่หลังกู ไอ้มันเล่นยากจังวะทำไมกูเล่นยิงใครไม่ได้เลยอะ
ก็นะทุกคนก็ใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับเซิร์ฟเวอร์ NERF Strike ที่จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่
กูยิงมันได้เว้ยเย่เออใครอยากมาเล่นก็เล่นนะ
ลงมาดับฟ้าด้วย ใช่มาเล่นกันดู
เฮ้ยทำไมมีปืนลูกซองด้วยวะเดี๋ยว
มีลูกซองมี
อ๋อตรงนี้เป็นที่เปลี่ยนปืนเหรอเนี่ย
เอ้ยเย่ตกตัด ไอ อาจจะปวดหัวนิดนึงนะถ้าแบบภาพมึนๆก็ขออภัยนะครับพอดีว่า
เอาหายไปไหนวะ
วัดเน็ตวัด
เน็ตยิงแม่งเลย <laughs> ได้สองตัว
เน็ตหลุดนะพี่น้อง
ไปแม่งกูแม่งยิงนิ่งเงี้ยกูยิงแม่งเลย
<laughs> มาไป
อ้าว ตายแล้วเว้ย
ไม่
นิ่งเลยไงอ่ะกูยิงแม่งตายกันสองคนเลยไงตายพร้อมกันเลย
อยู่ไหนวะ
ตายตาย อ๋อ
เก่งนะมึงอ่ะ ตายแล้วมึงอ่ะ
โอ้ยเฮียตุยอ่ะ ไอ้เฮียนี่
เก่งไงอ่ะเก่งนะมึงอ่ะ
ตาย
ฮะโอ้ยเหี้ยมึงลอยหลังกูเว้ย เอ้ย ไปเลยไปเลย ไม่ไง
ตายไง อ๋อมันวิ่งได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
ชิปวิ่งไงเกมวิ่งเกมยิงเหี้ยอะไรวิ่งไม่ได้วะ
วิ่งเวนเวน เอ้ย
แต่ได้อย่างนึงนะเกมนี้ไม่มีการคานนี่ยังไม่หนุกเลย
ไงอ่ะสองตัวไงอ่ะ
เอออย่างนั้นดิวะเหี้ยแล้วก็ตายเหี้ย
เออ อืม
เออ เน้นเอามาแล้วโอเค
ระเบิด ตายไอ้เหี้ยโดนยิงตุ๋ยวะ
มึงระวังอ่ะป้อมมันนัดเดียวเหมือนกันทุกอันทุกกระสุนที่มึงโดนยิงอ่ะ มันจะวันช็อตหมดเลยเกมนี้เนี่ย
อ๋อใช่โอ้ อ๋อกูโดนป้อมมึงยิงว่ะ
มันยิงมึงกูไม่เกี่ยว
กูโดนยิงป้อมยิง
ป้อมยิงเหรอวะ โอ้ย
<laughs> กูตาย
เอ้า <laughs> อยู่ดีๆกูยิงโดนเฉยว่าดับเบิลอยู่ดีๆกูโดนยิงเอ้ยอยู่ดีๆเป็นกูยิงอะไรวะ
อ๋อใช่เหรอ นี่ไง
ไม่ไง
อ๋อยิงป้อมมันพังได้ด้วยอ๋อเฮียโดนตุ๋ย
อืม
ไอ้เหี้ยดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูเล่น ไงอ่ะ
แต่เลย
ไงอ่ะ ไงอ่ะ
เดี๋ยว sensitivity เร็วเกิน sensitivity เร็วเกินไม่ไหว
ไอ้สัตว์กูตาย
แต่คนดูเขายันไม่เอาไม่เอาไม่หนุกไม่
กูเพิ่งรู้ว่ามันมีปุ่มวิ่งด้วย เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยง
โดนเลยว่ะท่านผู้ชม ไม่โดนเลยครับไม่ยอมไม่ยอม เดี๋ยวไอ้ยี่ทำไม sensitivity ต่ำแล้วมัน
กูหาใครไม่เจอเลยเอ้ยเจอละ
sensitivity ต่ำแล้วมันยิงยากว่ะครับ
ตาย
เกมนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับมันมีปุ่มปิดเสียงนะครับ
มีคนอยู่แถวนี้เหรอ ใช่ใช่มีปุ่มปิดเสียง
กันลิขสิทธิ์ไอ้น้อง
ไอ้
ปักหัวหนึ่งได้
แต่ว่าถ้ามันยิงแบบว่านี่ไง
เอ้ย
ไอ้ตาวิ่งไปกูตุ๋ยมึงไอ้เมื่อกี้
ปาดักหน้าไอ้แก
โอ้ยกูโดนตุ๋ยวะใช่ไหม
แตก
ไอ้เหี้ยนี่ใครไอ้เหี้ยนี่ใครเอาไอ้เหี้ยกูยิงตายเพราะมันเลยวะกระสุนเลยมันช้านะ
แตกสอง ใช่ใช่
อุ้ย
เฮ้ยอ๋อเลยครับเอาชนะเอากูที่หนึ่งเฉยเอาไม่ใช่
เอากูแพ้
กูจะฆ่ามึง เย็นไม่ตัด
อ๋ออันนี้เป็นทีมกันเหรอ
ฮัลโหลมาเดอฟ้า มานี่ฟรีฟอร์มเดิม
What the เดี๋ยวเมื่อกี้วิ่งมันไม่ตายไอ้เหี้ยเอ้ยมันสงสัยเมื่อกี้มีโล่มั้ง
เก็บบ้างเออใช่ใช่มันมีโล่ด้วยนะไอเกมนี้มันเฮียอย่างหนึ่งอยู่ดีๆมันใส่โล่แล้วมันสามารถยิงสวนได้ด้วย
ตอนนี้หาใครไม่เจอเลยอะ ใครอยู่ข้างบนวะ มันเหมือนกับเล่นบ้านบอลกันเนี่ย
ใช่ดีจีอาบานบอลไง
ดิดอิทบันบอล
เอ้ยแต่อันนี้เสียอย่างหนึ่งนะเว้ยถ้ามึงกดวิ่งแล้วมึงจะใช้ scope ไม่ได้
เฮ้ยทำไมกูใช้สโคปได้วะ
ไม่ถ้ามึงวิ่งไง
ไอ้เอ้ยแม่งจะ
อ๋อปืนไอ้ถ้าเป็นป้อมนะมึงต้องกดเป็นประมาณเขาเรียกว่าอะไร2 ทีอ่ะ
อุ้ย ทำไมเอาแล้วมันตั้งป้อมไงต้องใช้อันสองอ่ะเหรอ
กดสองแค่นี้แหละแล้วมันวางเองเลย
ไม่ทำไมกูแล้วมันไม่ปลดล็อกแล้วกูตายแล้วเนี่ยหยุดไหม ปลดล็อก ปลดแล้วนะ
ไอ้เย้ย ตายเยอะแล้วมันไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมพี่น้องไม่ยอม
ตอนนี้ต้องหาคนแล้วไอ้ไม่เจอคนเลย
ใช่ What the fuck
ไงอ่ะไงอ่ะ เฮ้ยมันมีโล่โอเคโล่มันหายพอดี
ไอ้มัวน้ำมึงอ่ะไอ้มัวน้ำมึงอ่ะ
จริงๆกูปรับภาพไฮดีกว่านะเพราะเกมนี้ไม่ค่อยกินสเปคอ้าวเดี๋ยวกูได้
กินไอ้ยังไม่กินตรงไหนวะ
อันนี้กูได้ที่ตั้งเป้าแล้วเดี๋ยวนี้มันตั้งได้หลายอันเลยเหรอ
กินเน็ตเนี่ยไอ้เหี้ย
ไงอ่ะตาย
โอ้ยสัตว์เลย อืม วัด
กูปาระเบิดลงไป ไอ้เชี่ยทำไมมันยิงกูเร็วจังวะคนนี้แม่งเก่งว่ะ
โอ้ยแต่ได้
อ๋อมันมีการอัปเกรดปืนด้วยเหรออ๋อ
มี
กูตายแล้วเดี๋ยวลองไปอัปเกรดปืนดีกว่า อ๋อ
ไม่
เดี๋ยว เดี๋ยวมันนะแล้วมันจะกดอัพอ๋อมันต้องมีการ์ดด้วยเหรอ
ไม่โดนกู
อืมมันต้องมีการ์ดด้วยว่ะ250เลย
โอ้ยเหี้ยเก่งยังวะแต่ละคน
โอเคมันมีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อเดี๋ยวกูลองเปิดกล่องอันนี้
โอ้ยเฮ้ยลูกซองลูกซองนะเลยลูกซองนะไม่แฟร์นะ
อ๋อกล่องมันต้องใช้
ฮะ
1,400อยู่1,499ถึงจะเปิดได้
ใช่
กูได้สีน้ำตาลอ่ะ
อ๋อไม่มัน เป็นอย่างนั้นไง จะได้ของดีวะ
จริงๆอะไรมันไม่ค่อยกินเท่าไหร่
ใช่มันไม่ค่อยกินกันใช่ไหม
ไงอ่ะตายพร้อมกันเลย
เอาเหี้ยกูเห็นมึงตายข้างหน้าเลย
เออมันตายพร้อมกันสองคนนะเกมเนี้ย
ตายโอเค ยอดเลยนะครับพี่น้อง
ไงอ่ะเป้าไอ้เหี้ยโดนระเบิดกูด้วย
ตายหนึ่ง
ตาย
อ๋อเหี้ย
โอ้โดนตุ๋ย
เก่งจังวะแต่ละคน
เก่งจริงคนแต่ว่ามัน one shot เหรอ
ใช่ใช่วันช็อต
อ้าวกูตายพร้อมกันเลย
สวัสดีแกทำอะไรแก
ไอ้เหี้ยกูตายพร้อมกันไอ้เสื้อเขียวหลายรอบแล้วเนี่ย
โลมาแล้วฟัก อะไรแก อ๋อยังไม่โดนสัตว์เลย ฮัลโหล motherfucker
Double kill ไปดิ
Merry Christmas motherfucker
<laughs> Motherfucker เหี้ยเลย
เออกูตายแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> กูยิงให้แล้วเมื่อกี้ไอ้คนที่มันตุ๋ยหลังอะ
ไม่ อ๋อเหี้ยแม่งกระสุนย้อยได้ว่ะไอ้เหี้ย
ไม่เจอใครเลย โอ้ยไอสัตว์แม่งเล็งแล้วยิงยากไว้
ไม่มันถ้ามึงวิ่งมึงห้ามเล็งไว้
เฮ้ย
จะหยุด
ไอเบคอนนี่มันทำไมมันเก่งจังวะ
ใช่เบคอนเก่งมากเลย
เหี้ยแม่ง เลเวล6
ไม่รู้เปิดโปรไหมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันลอยหลังกูอีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> เป็นไรวะโอ้ยเหี้ยแม่ง
<laughs>
ลอยหลังกูจังเลยว่าแต่ฟังอีดิ
เดี๋ยวเขายิงเหรอ ตุยตุยตุยไม่โดนไอสัตว์เอ้ยเกือบโดนยิงตายแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไม่โดนไป
โอ้ยใครยิง อุ้ยทำไมปืนมันยิงเร็วจังวะ
ใช่ครับปืนยิงเร็วใช่
อ๋อมันต้องอัปเกรดเหรอ
ไอ้ปืน ไอ้มันแล้วแต่ปืนไว้บางปืนมันยิงรัวได้เหมือน ปืนเนื้อมึงยิงจะให้ปืนพกมันยิง ปืนไม่
ตาย
ผมเรียกอาร์เซนอลไหนอ่ะ เจอปืนพกบอกกับ M4 ไว้
ตายไงอ่ะ
ย้อยอะไรสัตว์ย้อยอะไรแก
โอ้ยตาย ก็เป็นไงกันบ้างครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ด้วยนะผมก็ฝากไปติดตามช่องเพื่อนผมแล้ว
ใช่ครับ
NCD เอ้ยไม่ใช่ดิ N The Fix เนาะแล้วก็ช่องผม The New Video นะผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์เหมือนเดิมนั่นแหละก็คลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบาย ปิดไปละ
ใช่ครับบ๊ายบายครับผมแล้วก็ติดตามเยอะๆนะครับยิ่งติดตามยิ่งดี
บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>